พูดจาด้วยการมีความสุขซื่อสัตย์ต่องานซื่อสัตย์ต่อเพื่อนร่วมงานซื่อสัตย์ต่อบริษัทเห็นไหมคุณโยม โยม จะหลับแล้วฮะอันนี้มาทำกิจกรรมกันนะหากเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากเรากำลังสบายจงปรบมือพัน อาตมานับ1 ถึง 10ให้คุณโยมหันหน้าเข้าหาคู่จับคู่กันนะ ใครไม่มีคู่เชิญด้านหน้าฮะ1 2 3 4 5หันหน้าหาคู่ข้างๆก็ได้ฮะเดี๋ยวมาทำกิจกรรมจะไปซีเรียสนะ โอเคไล่คู่แล้วนะ ไล่คู่แล้วนะครับ อ๋อ วัดมีฮะ ใครไม่มีคู่แสดงว่าไม่มีใครคบอะ วันนี้ขอลดอายุคุณโยมวันนี้วันเด็กแห่งชาติลดอายุเหลือเท่าไหร่ฮะ14 14อีกครั้งเลยฮะ คนอายุ14จะทำอะไรก็ง่ายนะจะมีความสุขง่ายเหมือนเด็กฮะเด็กมีความสุขง่ายเอาไม้ไปเขี่ยดินนะ เขี่ยดินไปเขี่ยดินมาแม่บอกไปเขี่ยที่อื่นไปเขี่ยหลังแม่มีความสุขงั้นคนอายุ14ปีจะมีความสุขหันหน้ามาหาคู่ฮะหันหน้ามาหาคู่กันนะ อ๋อ ใช้ได้นะ ทีนี้คุณโยมฮะแบมือด้านขวาออก ขวาใครขวาเราฮะ หันหน้ามาหาคู่แล้วเอามือด้านซ้ายไปจิ้มที่ฝ่ามือของเพื่อนนะเข้าใจไหมฮะ ยืนนะยืนนะสาธิตนะเป็น เดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งคู่นะ เดี๋ยวโยมหลายท่านไม่เข้าใจฮะจิ้มกันไปฮะต่างคนต่างจิ้มอย่างนี้นะ เข้าใจไหมฮะสลับกันจิ้มฮะเอานิ้วชี้ไปจิ้มที่ฝ่ามือของเพื่อนนะแบมือด้านขวาออกเอานิ้วซ้ายไปจิ้มอย่างนี้ฮะ สลับกันนะต่างคนต่างจิ้มฮะโอเคเชิญนั่งฮะ ทีนี้จิ้มไว้ฮะ อาตมาจะทดสอบสตินะพนักงานบริษัทสยามอินเตอร์ล็อกนะจะมีสติในการทำงานหรือเปล่าคุณโยมจำให้ดีฮะกติกามีอยู่ว่า กติกามีอยู่ว่าถ้ามีคำว่าหุบเมื่อไหร่ให้คุณโยมพยายามหุบนิ้วมือเพื่อนให้ได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า it is กำมือนะ กำนิ้วมือให้ได้ฟังให้ดีคำว่าหุบนะฮะ ฟังให้ดีการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานแสนนานนานจนจำไม่ได้ สี่พี่น้องชาวจีนคุณโยมเอ้ยเดินทางเข้าไปในป่าหาของเก่าเก็บของเก่าฮะสุดท้ายเดินหาของเก่าหลงป่าฮะ หลงป่าหาทางออกไม่เจอฮะสุดท้ายเดินไปเดินมาก็เจอทางออกครับคุณโยม จิ้มไปก่อนนะเจอทางออกฮะสี่พี่น้องชาวจีนหิวน้ำฮะรีบวิ่งหาน้ำปรากฏว่าเจอบ่อน้ำคุณโยม เจอบ่อน้ำสี่พี่น้องชาวจีนรีบวิ่งลงไปในบ่อน้ำรีบดื่มน้ำล้างหน้าล้างตา เงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละฮะปรากฏว่าเจอดอกบัวฮะ ดอกบัวเต็มสระไปหมดคุณโยมเอ้ยในสระนั้นมีดอกบัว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 หุบ คุณก็หุบเร็วเกินไปอะ โยมหลายคนงงนะเอาคุณโยมท่านไหนหุบนิ้วมือเพื่อนได้บ้างฮะ ไปรับรางวัลเลยนะฮะบัตรว่ายน้ำฟรีที่ฟาร์มจระเข้ ใช้ได้ฮะ ทุกคนปรบมือหนึ่งครั้งหากเรากำลังสบายที่ปรบมือพัก ปรบมือเสร็จแล้วหันหน้ามาทางนี้หันหลังไปทางโน้น ก็อะไรฮะก็ถูกแล้วหันหน้ามาทางนี้ก็หันหลังไปทางโน้นนะ กิจกรรมเมื่อสักครู่คุณโยมหลายคนหุบนิ้วมือเพื่อนได้หลายคนหุบไม่ได้หลายคนไม่รู้ว่าจะหุบยังไงฮะ กิจกรรมเมื่อสักครู่สอนให้รู้ว่าคนเราอยู่ด้วยกันทำงานร่วมกันคุณโยม อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันอย่ามัวแต่จ้องจับผิดกันคุณโยม อย่ามัวแต่จ้องจับผิดเห็นไหมคุณโยมหลายคนจะหุบนิ้วมือเพื่อนหารู้หรือไม่เพื่อนก็จะหุบนิ้วมือเราฮะ เห็นไหมฮะอยู่ด้วยกันอย่ามัวแต่จ้องจับผิดซึ่งกันและกันคุณโยม ควรจะแนะนำชื่นชมยินดีเพื่อนร่วมงานให้มีความสุขคนเราสำคัญอยู่ที่คำพูดสำคัญอยู่ที่ปากคำพูดคนเราฮะพูดชื่นชมยินดีพูดให้คนรักกันพูดให้คนเกลียดกันก็ได้ แล้ว พูดขอทางกันก็ได้เห็นไหมคุณโยมงั้นอยู่ด้วยกันอย่ามัวแต่จ้องจับผิดกันคุณโยมถ้าเราจ้องจับผิดเพื่อนเพื่อนก็จะจ้องจับผิดเราเหมือนกันนะโยมเห็นไหมคุณโยม ขอแก้วกาแฟใบหนึ่งนะฮะมีไหมฮะที่มีหูนะแก้วกาแฟใบหนึ่งที่มีหูนะ เนี่ยแก้วที่มีหูฮะ อันนี้หูจริงๆฮะ ขอแก้วเดี๋ยวมาทำกิจกรรมนะโยมอยากมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตการงานไหมโยม อยากมีจะไม่ยากอะไรแล้วใครจะไม่อยากมีเนาะอยากมีจะไม่ยากอะไรสำคัญอยู่ที่ตัวเรา สำคัญอยู่ที่ใจของเราด้วยโยม การกระทำเราก็สำคัญคำพูดก็สำคัญโยมพฤติกรรมเราก็เป็นส่วนที่สำคัญเห็นไหมคุณโยมเขาบอกว่าความคิดเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนตามคิดดีพูดดีทำดี ผลงานออกมาดีโยมคิดดีพูดดีคำพูดดีการกระทำดีผลงานผลลัพธ์ออกมาดีเช่นกันฮะ นี่คุณโยมคืออะไรฮะ อาตมาขอตัวแทนนะผู้หญิงหนึ่งท่านผู้ชายหนึ่งท่านนะใครจะเป็นอาสาสมัครเดี๋ยวทำกิจกรรมเสร็จอาตมามีรางวัลนะขอเสียงปรบมือให้กับคุณโยมกันแล้วกันนะ ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้นะเหม็นเข้าจมูกนะ ขอผู้ชายหนึ่งท่านนะ มาแล้วหล่อที่สุดแล้วนะ หล่อที่สุดใน บริษัทสยามอินเตอร์ล็อกนะ เนี่ยบอกแล้วว่าหล่อจริง ได้กันเลยนะครับ คือหมายถึงว่าหุ่นนะไม่ใช่ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ไม่เป็นไรใกล้อาตมาได้อาตมากินยาแล้ว เดี๋ยวเล่นนะ คุณโยมเห็นแก้วใช่ไหมฮะ คุณโยมที่นั่งอยู่ตรงนี้จะเห็นเหมือนกับอาตมาแต่โยมสองคนนี้จะไม่เห็นครับ จะไม่เห็นเหมือนอาตมากับคุณโยมครับทีนี้ คุณโยมชื่อคุณโยมอะไรครับ คุณโยมยุอันนี้โยม
ใหม่ครับ
ยุกับโยมใหม่นะฮะอาตมาจะให้มองครับโยมยุเห็นอะไรฝั่งนี้อ่ะ เห็นหูนะเอาไม้ด้วย ส่งไม้ให้โยมยุอ่ะ ฝั่งนี้มีอะไรบ้างครับฝั่งนี้ มีหูอ่ะแล้วเป็นยังไงอีกบ้างครับฝั่งนี้ สีไหนครับ สีขาวเปิดไมค์ได้ยังฮะ มีอะไรฮะอีกครั้ง
มีหูค่ะ
มีหูแล้วก็สีขาวทีนี้คุณโยมบ้างฮะฝั่งนี้มีอะไรบ้างฮะ
สีขาวค่ะ
ฝั่งนี้เป็นแก้วครับมองไม่เห็นหู
ไม่เห็นหูฮะ ไม่มีหูใช่ไหมครับ สี
สี ขาว
อ๋อแต่ว่าจะมองเป็นสีอย่างอื่นนะ ถ้าดำนี่มืออาตมา ถ้าขาวนี่แก้วฮะทีนี้จะให้เถียงกันสองคนนี้เห็นต่างกันใช่ไหมฮะเห็นหูกับไม่มีหูทีนี้จะให้เถียงกันนะ จะให้ทะเลาะกันนะเคยทะเลาะกันไหมครับ ไม่เคยแต่มาจะสร้างบทให้กันแล้วกันนะเดี๋ยวให้คุณโยมทะเลาะกันนะ อ่ะคุณโยมพูดตามอาตมาฮะ ชื่ออะไรนะ
ใหม่ครับ
ไม่อ่ะพูดไม่
อันนี้มีหู
พูดไปเลยฮะยังไงอีกฮะ
อันนี้มีหูกลมๆเล็กๆ
ฝั่งนี้มีหู
อันนี้มีหูกลมๆเล็กๆสีขาว
ฝั่งนี้ไม่มีหู
ฝั่งนี้ไม่มีหู
โยมยุ
ยุ
มีตาหรือเปล่า
ลืมตาหรือเปล่า
มีตามีตา ฝั่งนี้ไม่มีหู
ฝั่งนี้ไม่มีหู
มีตาหรือเปล่า
มีตาหรือเปล่า
ฝั่งนี้มีหู
ของเธอมีตาหรือเปล่าอันนี้มีหูด้วยเนี่ย
ไม่ต้องจับ คือแก้วมันตั้งอยู่ที่พื้นนะสมมตินะให้โยมยุพูดทางเดียวไม่ต้องอารมณ์ขนาดนั้นนะ อีกครั้งนะฝั่งนี้มีหู
ฝั่งนี้มีหูมีตามองหรือเปล่าอันนี้หูสีขาวด้วย
ฝั่งนี้ไม่มีหูอ่ะ
ฝั่งนี้ไม่มีหู
ตาหรือเปล่า
มีตาหรือเปล่า
รักนะ เจ้าเล่นเจ้าเล่น อ่ะอีกครั้งอ่ะพูดให้เขาเลย
อันนี้ข้างนี้มีหูด้วยสีขาวกลมๆเห็นเปล่า ตามองก็เนี่ย
เห็นไหมคุณโยมมัวเถียงกันไปเถียงกันมาสองคนเห็นต่างกันเขาทำยังไงโยมยุจะให้ คุณโยมท่านนี้เห็นเหมือนกับคุณโยมจะทำยังไงฮะ
หันไปทางนู้นดิ
คือแก้วมันตั้งอยู่กับที่ฮะ ถ้าคุณโยมจับแก้วครับ
ก็เดินมาดู
ก็ทำยังไงก็ลองดูสิ
เดินวนมาทางนี้มาดูฝั่งนี้
เดินช่วยกันคือต้องชวนกันมาดูใช่ไหมฮะ ต้องชวนอ่ะชวนนะ ไม่ เดินมาฝั่งนี้ พูดที่พูดใส่ไมค์ฮะเดี๋ยวจะพึ่งนะ
เห็นว่าหูอันเนี้ยเล็กกลมอันนี้เห็น
หันหน้าไปหาคุณโยมนะอย่าบังกล้องนะ คือโยมสองท่านนี้บังอาตมาหมดเลยฮะ อีกครั้งนะ นี่เห็นไหมเอาเยอะกันพูดตามอาตมา
ว่าเนี่ยหัวกลมๆเล็กๆเห็นป่ะ โอเค
เอาพูดตามอาตมาก็แล้วกันนะเอาไปใส่ปากนิดนึงฮะจะได้ยินนะพอดีเราถ่ายทอดสด
คุณเนี่ย
โยมจะกวนถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวอาตมาให้แก้วเป็นรางวัลก็แล้วกัน โอเคพูดตามอาตมาเนี่ยฝั่งเนี้ย
เนี่ยฝั่งเนี้ย
มันมีหู
มันมีหู
เธอมีตาหรือเปล่า รักนะเด็กโง่ โอเคอะโยมใหม่มาฝั่งนี้ฮะ โยมใหม่มาฝั่งนี้ฮะทีนี้ทำยังไงจะให้โยมยุเห็นเหมือนกับโยมใหม่ ทำยังไงฮะ ก็เรียกมาดู เรียกมาดู ยังไม่ได้เรียกเลย
ลองมาดูฝั่งนี้
มาดูฝั่งนี้ฮะอธิบายฮะอธิบายฮะ
ฝั่งนี้มองไม่เห็น
มันไม่มีหู
ฝั่งนี้มันมี
เธอมีตาหรือเปล่า
มีตาหรือเปล่า
มันไม่มีหู
มันไม่มีหู
ดูซะบ้าง
ดูซะบ้าง
รักนะจุ๊บจุ๊บ ล้อเล่นนะล้อเล่นเขาจะทำให้คนรักกันแล้วนะมีรักต่างไปเลยนะ เห็นไหมฮะคุณโยม อยู่ด้วยกันถ้าเราทำงานแล้วเจอความผิดมันเจอความผิดไปคนละมุมคนละด้านเห็นไหมคุณโยมเมื่อเจอปัญหามองปัญหาคนละมุมคนละด้านก็มัวเถียงกันไปเถียงกันมาเห็นไหมคุณโยมถ้าเราเจอปัญหา ช่วยกันแก้ไขคุณโยมเห็นไหมคุณโยมมองปัญหาให้เห็นเหมือนกันมีอะไรพูดคุยปรึกษากันก่อนอย่ามัวเถียงกันไปเถียงกันมาในบริษัทคุณโยมทำงานร่วมกันอยู่ด้วยกันมีอะไรพูดคุยซึ่งกันและกันขอเสียงปรบมือให้กับคุณโยมสองท่านรับรางวัลนะ รับรางวัลนะรับรางวัลอยู่